ผมจะมาทำอ่างในฝันให้เอิญกันครับ ไปแจกของกัน ของชิ้นแรกครับ ดูดีดูดี เอิญบอกผมว่าเอิญอ่ะชอบแบบ อยากอยู่ในอ่างอะไรเงี้ย แล้วแบบมีของสวยๆ วางบนโต๊ะ ว้าว อันต่อไปฮะเฮ้ย ผมเห็นของในต่างประเทศนะที่เขาแบบทำกันอ่ะ ผมเห็นแล้วอยากจะทำตามเลย ลงอ่างจะได้แบบนิ่มๆ ว้าว อันต่อไป อุ้ย สวยมาก พอดีเลย เป๊ะ โอ้โห ว้าว
There's a stranger in my bed. There's a pounding in
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห ของโคตรเยอะ ทั้งหมดนี่แหละ จะไปอยู่ในห้องน้ำของ Eoirndaime อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ ได้เวลาตกแต่งอ่างอาบน้ำให้คุณแม่กันแล้วครับ มาเริ่มเลย มาครับ เราต้องอ่ายืดให้มันสุด เฮ้ยแข็งแรงอยู่ อันนี้เป็นที่วางสบู่ฮะ มันขาดเซรั่มนางฟ้ากับครีมนางฟ้าไดเม่ทุกคน พร้อมใช้งาน เฮ้ย มุมมันสวย มุมนี้สวย อันนี้มันจะประติดตรงข้างหลัง อันนี้เป็นโปรเจคเตอร์ฮะ แล้วผมจะสาดเข้าไปข้างหลังนี้ ตั้งไว้ตรงนี้อุ้ย อันนี้ไฮไลท์ ผมอะซื้อมาเยอะมาก แล้วก็จะมาติด ใส่ในนี้กัน และห้องน้ำของผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ห้องน้ำในฝัน มีควันก้อนเมฆโอ้โห สวยอลังการมากทุกคนดูดิ โอ้ดูดิ มีตัวน่ารักน่ารักน่าชังมาก นะครับโอ้โหและไฮไลท์ครับ ดูด้านบน ว้าวเป็นกาแล็กซี่ มีโปรเจคเตอร์ส่วนตัว โอ้โห มีขนมหวาน ว้าว นี่มีพร้อมเซรั่มนางฟ้าและครีมนางฟ้าไดเม่ครับทุกคน นี่มีสบู่ไดเม่พร้อมครับ พร้อมล้างหน้าล้างตา นี่สวยมาก เรามาเซอร์ไพรส์เอิญกันครับทุกคน เอิญจะรู้สึกยังไงวะ
ทำไมบ้านมืดอ๋อ
ตัวเองไปดูดิเร็ว
ทำไมเธอปิดไฟบ้านมืดอย่างนี้อะ
ไปเร็วเร็ว
อะไร
ลงไปเร็ว
จะทำอะไรที่รัก
ห้ามตกใจนะ พร้อมนะสาม สอง หนึ่งแท้
โอ้